เขาก็ไม่ได้พูดว่าใช่หรือไม่ใช่แต่เขาบอกว่าแสวงหาโอกาสในการเติบโตจบ
อา
ท่านความคืบหน้ายังไงค่อยว่ากันเราก็เข้าไปดูคือพอเข้าไปดูเว็บไซต์ของทาง Home Credit เวียดนามเนี่ยต้องต้องบอกตรงว่าข้อมูลเขาในเชิงเว็บไซต์ยังไม่ค่อยดูเป็นสากลเท่าไหร่จะขอเข้าไปดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไง
อืม
asset size เท่าไหร่ loan เท่าไหร่แต่ว่าที่เป็นข่าวก็คือว่ามีอยู่ในช่วงของการเจรจานะครับก็ดีลประมาณสัก หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทก็ใหญ่นะเพราะว่าถ้าใครจำได้ก่อนแล้วเนี่ย KBank ซื้อ Maspion Maspion ที่อินโด
อ๋อ
อันนั้นแค่สองร้อยยี่สิบล้าน สองร้อยยี่สิบล้านเหรียญ ประมาณสัก แปดพัน ล้านบาทถือว่าอันเนี้ยใหญ่ใหญ่กว่าประมาณ สี่ถึงห้า เท่าก็ถือว่ามีน้ำหนักเหมือนกันแต่ว่าเรื่องขนาดสินทรัพย์สินเชื่อเนี่ยตอบไม่ได้จริงๆรู้รู้แต่ว่าเขาเป็นฟินเทค ฟินเทคในกลุ่มของเนเธอร์แลนด์ที่มีสาขาอยู่ค่อนข้างเยอะคำถามที่ทำไมถึงขายเอาง่ายคือเขาบอกว่าเพราะปัญหาการถอนตัวในรัสเซีย
อืม อืม อืม
ก็คือต้องถอนตัวจากรัสเซียเพราะรัสเซียมีปัญหาก็เลยขาดทุนขาดทุนปุ๊บก็ต้อง divest ธุรกิจที่เขาอาจจะมองแล้วว่ามันมันอาจจะต้องการเงินสดพอล่าสุดเนี่ยทางกลุ่มนี้ก็ได้ขายโฮมเครดิตฟิลิปปินส์ให้ bank กรุงศรี ไปเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้เองเพิ่งขายไป
อืม
นะครับอันนี้เองเนี่ยผมคิดว่าเขาอาจอยากขายแต่เป็น KBank หรือเปล่าก็ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นฟินเทคที่ที่น่าสนใจเพราะว่ากำเนิดมาในปี สองพันแปด แล้วก็จริงๆแล้วใช้ใช้ database ในการปล่อยสินเชื่อสินเชื่อหลักเนี่ยก็จะเป็นพวกสินเชื่อมอเตอร์ไซค์ก็ไม่แปลกเนาะเพราะว่าเวียดนามเขามีประชากรหนึ่งร้อยล้านคนน่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ใช้มอเตอร์ไซค์เป็นเป็นยานพาหนะสำคัญก็ปล่อยสินเชื่อมอเตอร์ไซค์คือผ่อนผ่อนซื้อมอเตอร์ไซค์ สินเชื่อพวกซื้ออิเล็กเครื่องอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็พวก cash ก็เข้าใจว่าจะเป็นพวก personal loan นะครับก็ก็เป็นสาม product หลักๆของทางทางกลุ่มนี้ซึ่ง KBank เนี่ยก็อาจจะมองว่าเออกลุ่มนี้มีเวียดนามมีคนอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยล้านคนแต่ว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีบัญชี bank
อื
อ่าแล้วเวียดนามเนี่ยต้องถือว่าข้อจุดแข็งของเขาก็คือว่าคนของเขาเนี่ยจำนวนมากเนี่ยเป็นคนวัยหนุ่มวัยสาว
ม
ฉะนั้นเลยเกิดเป็นตลาดที่ค่อนข้างจะน่าสนใจ หลายประเทศด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นหนุ่มวัยสาวแล้วก็แรงงานแล้วก็มี supply chain ที่น่าสนใจเพราะว่าเวียดนามได้รับผลประโยชน์ค่อนข้างมากจากเรื่องของ Digital Transformation รอบนี้พวกสินค้าสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกนะจริงไม่จริงเท็จยังไงไม่รู้อะแต่ว่าก็ไม่แปลกว่าว่าทำไมมันมีความน่าสนใจเพราะด้วยประชากรด้วยขนาดการเติบโตแล้วก็ด้วยของตัวแพลตฟอร์มตรงนี้ เขาไม่ใช่ bank นะฮะแต่ว่าเป็นฟินเทคที่ที่อยู่ในกลุ่มของทางเนเธอร์แลนด์ที่เกิดขึ้นนะครับตัวตัวในแง่ของตัวสินเชื่อต่างๆอะไรยังไม่ชัดเจนแต่ว่าเป้าในปี
อืม
สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย บอกว่าจะมีกำไรประมาณสักหมื่นล้านหมื่นกว่าล้านนะ เยอะมาก
อืม
นะครับแล้วก็
อือฮึ
เอ่อ
อือฮึ
มีสาขาเยอะมากแต่สาขาผมไม่แน่ใจเนี่ยเขาบอกว่า เก้าพัน สาขา หกสิบสาม เมืองแต่ว่ามีพนักงาน หกพัน คนก็ก็ดูแปลกๆในแง่ของข้อมูลเพราะว่าเป็นไปได้ยังไงที่สาขาจะมากกว่าจำนวนแต่ก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นใช้ใช้คนเยอะอะ
อืม
หกพัน คนอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองก็ยังยังไม่สามารถประเมินได้ว่าเอ๊ะ impact ยังไงต่อ KBank เท่าไหร่แต่ว่าถ้าดูไซส์เมื่อเทียบกับ Maspion จริงๆเนี่ยใหญ่กว่า สี่ห้า เท่าก็ก็ดูอาจจะมีน้ำหนักในระดับหนึ่งแต่ว่าผลในเชิงบวกยังไงต่องบการเงิน KBank ดีลจะดันหรือไม่ดันเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องค่อยประเมินแล้วก็ผมเชื่อว่า KBank เองก็เป็นธนาคารถ้ามีอะไรที่ชัดเจนเขาจะเขาจะมีการ provide ข้อมูลให้กับนักวิเคราะห์อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนมากกว่านะครับ
อืม อืม ครับ คือถ้าสมมุติว่าดูในเชิงของ track record นะครับพี่เอ๋ อย่างที่เขาไปซื้อไอ้ Maspion อะไรเนี่ยนะครับ เอ่อ แล้วการดำเนินงานอะไรต่างๆเนี่ย มัน มันถือว่า ถือว่า proof ได้ไหมว่าเขาไปต่างประเทศแล้ว แล้วมัน มันสอบผ่านน่ะ เพราะว่าบางทีเราเห็นหลายๆเจ้านะ พอไปซื้อกิจการนู่นนี่นั่น โอ้โฮ ระหว่างทางนี้มันไม่ง่ายนะ culture บ้างแหละ การทำงานอะไรต่างๆ
ฮะ
มัน อื้อฮือ มัน มันอาจจะไม่ง่ายเหมือนกับที่เราวาดฝันไว้อะครับ
ก็จริงนะแต่ Maspion เล็กมาก Maspion ถ้าเทียบกับ KBank นี่โหแบบแล้วค่อนค่อนข้างจะ
อื ม คนละไซซ์
เล็กเพราะคนละไซส์เยอะเยอะมาก
อืม
เล็กกว่า Permata เยอะมากอะ Permata ถือว่าน่าจะเป็นแบงค์ที่ใหญ่ที่ บี บี แอล เข้าไปซื้อแล้วก็ตอนนี้ผลงานก็ดีวันดีคืนเหตุผลเพราะว่าถ้าเราเทียบเคียง ระหว่างเอ่อเรียกว่าความสามารถในการแข่งขันของแบงค์ไทยกับอินโดนะเราเราเหนือเราเหนือในเชิงของความรู้ความสามารถการใช้เทคโนโลยีนะครับก็เข้าไปแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าผลการดำเนินงานของ Maspion น่ะจะเป็นผลเชิงบวกกับ บี บี แอล แต่ของ Maspion เอ่อของ Permata ขอโทษทีของ บี บี แอล แต่ของ Maspion เนี่ยเนื่องจากว่าความที่ค่อนข้างจะเป็นไซส์ที่เล็กมากอาจจะยังไม่ได้มีนัยยะสำคัญสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าดูในส่วนของเวียดนามเองผมว่าตลาดเวียดนามก็เป็นตลาดที่หอมหวานเนาะแต่ว่าตอนนี้เองมันก็มีประเด็นเรื่อง
อืม
property หรือว่าเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวลงไปบ้างมี
อืม
bubble อะไรไปบ้างเหมือนกันแต่ด้วยความที่หนึ่งอย่างที่บอกคือคนเขาเยอะมากแล้วเศรษฐกิจของเขาเนี่ยถ้าตั้งลำได้เนี่ยมันก็เติบโตในระดับผมว่าเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นตลาดที่น่าสนใจถ้าเทียบกับตลาดเมืองไทยที่ จี ดี พี ล่าสุดก็ต่ำคาดอีกแล้วปีหนึ่งก็โต สามเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะแล้วก็อยากให้เศรษฐกิจไทยโตดีๆแต่ต้องยอมรับว่าเราโต สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะแบงก์ก็เติบโตยากนะ แบงก์ก็เติบโตยากฉะนั้นเนี่ยมันไม่แปลกหรอกที่แบงก์จะไปหาความท้าทายใน
อืม
Southeast Asia เลย Southeast Asia ผมว่าเขาไม่กล้าเล่นหรอกเพราะว่าเขาก็ตัวเล็กอะแบงก์ไทยเราอาจจะเป็นแบงก์ใหญ่นะแต่ว่าไปเล่นในระดับ regional เนี่ยเรากลายเป็นแบงก์เล็ก ตอบยากว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ต้องการที่จะไปนอกเหนือจากประเทศไทยมันก็ต้องไปต่างประเทศอ่ะฉะนั้นเนี่ยประเทศที่มันน่าสนใจผมว่าก็คืออินโดเวียดนามหรือฟิลิปปินส์เพราะว่าเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะและเป็นประเทศที่เรายังใช้เทคโนโลยีเนี่ยเรียกว่ายังแข่งขันได้ไอเราจะไปเปิดที่มาเลผมว่าสูสีกันมวยมวยแล้วว่ามวยสูสีไปสิงคโปร์มันต้องพูดถึงเลย
อืม
สิงคโปร์เป็นประเทศที่เป็น wholesale banking ไม่ใช่ retail banking มันก็ไม่ไปไม่ได้ที่เหลือมันก็ไม่น่าสนใจแล้วไปพม่าก็ไม่รู้ไปทำไม ไปกัมพูชาก็ไม่รู้ไปทำไมงั้นมันจะกลายเป็นที่เหลือก็คือไม่ไปอินโดเวียดนามหรือฟิลิปปินส์มันก็มีสามประเทศที่ดูแล้วเนี่ยเรายังแข่งขันได้มีประชากรเยอะแล้วก็ยังมีโอกาสเติบโตได้มากงั้นเข้าใจว่า bank พยายามจะไปเพื่อออกไปน่านน้ำใหม่แต่ว่าจะพิสูจน์ว่ามันดียังไงก็อย่างที่อีกต้องถามคือมันต้องรอการพิสูจน์เหมือนกันว่าเป็นว่าว่าว่าไปแล้วจะ success แค่ไหนหรือเปล่าแต่ในเคสของ Permata ที่เข้ามาใน บี บีแอล
อืม
เนี่ย ทิศทางเนี่ยดีขึ้น
อืม ครับ ๆ อา โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าในเชิงของ timing จริง ๆ ก็น่า น่าจะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีใช่ไหมพี่เอ๋ หมายถึงว่าทางฝั่งเวียดนาม อะ ถ้าสมมุติเราพูดถึงสักปี ปี สอง ปีที่แล้วเขาเฟื่องฟูอะ แต่ดูเหมือนปีนี้เขา
ครับ
drop อ่า ทั้งอสังหา ทั้งการส่งออก ทั้งตัวเลขอะไรต่าง ๆ มันดูจะชะลอลงมา โอ้โฮ การเข้าไปตรงเนี้ยมันอาจจะเจรจาง่ายขึ้นก็ได้นะครับ ถูกไหมครับพี่เอ๋
ก็มันอาจจะต้องดูว่าที่ราคาหนึ่ง billion ยู เอส ดอลลาร์ตามข่าวเนี่ยถ้าเทียบกับ
อืม
book value เท่าไหร่เพราะปกติเวลาเวลาซื้อ bank อ่ะก็เทียบกับ book value ก็ก็เนื่องจากว่าไม่มีข้อมูลนะก็เลยไม่สามารถอาจจะไม่สามารถให้ให้ข้อมูลได้แต่ว่าเวลาซื้อของก็ต้องซื้อตอนที่ผู้ขายอ่ะลำบากใช่ไหมซื้อตอนผู้ขายเนี่ยเขาได้เปรียบแล้วก็ซื้อของแพงงั้นเนี่ยก็ต้องซื้อตอนที่เขาอยากจะขายเพราะว่าเขาอาจจะมีเหตุต้องการที่จะ
อืม อา <chuckles>
divest ตัวเองออกจากประเทศเพราะว่าต้องการเงินอะไรแล้วแต่แต่เวียดนามเองผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ตั้งลำได้เพราะว่าผมมองว่า
อืม
ในเชิงของในเชิงของประชากรในในเชิงของการเมืองในเชิงเศรษฐกิจต่างๆที่เขายังเป็นจุดสำคัญในการที่เป็น supply chain ของเทคโนโลยีเนี่ยผมก็เชื่อว่าเวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่ทุกคนจับตามองแล้วก็เป็นประเทศหนึ่งที่แข่งขันสูงมาก สูงมากเพราะว่ามี bank เนี่ย เรียกว่าเยอะมากทั้ง bank ในประเทศและ bank ต่างประเทศแต่เข้าใจว่าด้วย ecosystem ของของเวียดนามในเชิงเศรษฐกิจแล้วก็ในเชิงของประชากรเนี่ยมันก็น่าสนใจในการเข้าไปเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยเหมือนกันแต่ว่าเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้เดี๋ยวคงต้องดูดูตอนต่อไป
อ๋อ ครับ อ่า โอเคนะครับ แต่ว่าขอเสริมอีกนิดเดียวอาจจะเป็น guideline เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นข้อมูลอะไร
ครับ
และเขายังไม่ได้แบบประกาศชัดเจนขนาดนั้น แต่ว่าโอเคมันเริ่มมีมูลนะครับ
ใช่ใช่
แต่พอจะเป็น
อ่า
guideline ได้ไหมครับว่า สมมุติ สมมุติว่าเขาประกาศ แล้วพอมันเห็นตัวลงตัวเลขต่าง ๆ เนี่ย หลักการในการที่จะลองดูว่า เฮ้ย จริง ๆ มันมี impact นะครับ ต่อทางฝั่งของ KBANK เนี่ยมากน้อยแค่ไหน เช่น อ่า Sum of the Parts เข้ามา อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ หรือ หรือมันจะมีหลักประมาณไหนครับ เผื่อนักลงทุนเขาจะได้ จะได้มองออกว่า เฮ้ย อันนี้มันอาจจะจิ๋ว ๆ เออ อันนี้มันมีนัยยะ อา
ก็ก็ต้องดูในเรื่องของ control คือถ้าเกิดว่าตีซะว่า
อืม
control ก็ต้อง control จะจะถือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณไม่มี control ก็ก็ถือเป็นแค่ equity method ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าถ้าคุณ
อา ครับ
control control คุณก็ consol มา consol มามีกำไรเท่าไหร่คุณก็เอามาเท่านั้นเช่นสมมุตินะตัวอย่างที่ต่างว่าลงทุนในบริษัทมีกำไรหนึ่งร้อยล้านบาทคุณถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณก็เอารับรู้เต็มแต่ถ้าเกิดว่าคุณถือหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็รับรู้แค่เจ็ดสิบล้านบาทอีกสามสิบล้านบาทก็เป็น minority แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเป็น control เนี่ยก็คือจะคอนโซลงบออกมาทั้งงบ งบดุลงบกำไรขาดทุนก่อน แล้วก็ไปหักออกตามเปอร์เซ็นต์ที่ถือหุ้นโดยผู้ถือหุ้นรายอื่น ก็จะพอทราบฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูว่ากำไร KBANK ปีนี้กำไร สี่หมื่น ล้าน แต่ถ้าเกิดว่าสมมติดีลเนี่ยเกิดขึ้นจริง ต้องดูว่า ตัว Home Credit เวียดนามเนี่ยกำไรเท่าไหร่ แล้วก็ KBANK ถือเท่าไหร่ ก็ตรงนั้นแหละสามารถเอามาคิดได้เลยว่า Impact จะมีผลกระทบต่อกำไร KBANK ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ และมีผลต่อราคา book value หรือว่าประเมินมูลค่าพื้นฐานเท่าไหร่ยังไงนะครับก็ก็จะสามารถทำได้โดยนักลงทุนก็สามารถที่จะคำนวณคร่าวๆได้เหมือนกันนะ